รายการ Sho-on top สิบ ขอเสนอ สิบ อันดับสาวหัวฟ้าน่ารักน่าเลิฟจากอนิเมะ อันดับที่สิบ อิกะมุสุเมะ สาวหมึกน้อยหัวฟ้านะครับจากเรื่อง ชินเลียวคุอิกะมุสุเมะชื่อภาษาไทยที่มีชื่อว่าหมึกสาวลุยหลุดโลกนั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งอนิเมะแนวตลก comedy เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะเกี่ยวกับปลาหมึกสาวที่เป็นทูตนะครับที่ทนพฤติกรรมของมนุษย์ไม่ไหวเกี่ยวกับการทำลายท้องทะเลนะฮะจึงจะต้องขึ้นฝั่งมานะครับเพื่อทำการยึดครองแล้วก็ลุกลานโลกของเรานะครับแต่เรื่องดันกลับกันครับคุณผู้ชมครับเพราะว่านางเอกของเราดันไปทำผนังร้านอาหารริมฝั่งพังนั่นเองครับจึงต้องทำงานพิเศษเป็นการชดใช้นะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่ามุมกลับจริงๆครับเรื่องนี้กับอันดับที่สิบของเราครับอิกะมุสุเมะ อันดับที่เก้า เอลิโอโทวะ อีกหนึ่งสาวน้อยหัวฟ้าสุดน่ารักจากเรื่องเดนป่าออนนาโตเซนชูโอโตโกะนั่นเองนะครับว่ากันด้วยเนื้อเรื่องของสาวน้อยหัวฟ้าที่แสนจะน่ารักคนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเป็นเกี่ยวกับเด็กหนุ่มม.ปลายซึ่งย้ายมาอยู่อาศัยกับน้าสาวนะครับและได้เจอลูกพี่ลูกน้องซึ่งเป็นนางเอกอย่างเอลิโอนั่นเองนะครับที่ชอบเอาผ้าห่มมาห่อตัวนะฮะซึ่งเอลิโอที่เป็นนางเอกนั้นเคยหายสาบสูญไปเมื่อครึ่งปีที่แล้วนะฮะและดันมีคนไปเจอเธอลอยอยู่บนทุ่นกลางทะเลนะครับเธอเองก็ดันจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้นะแต่เชื่อแน่ๆว่าอาจจะเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวและเธอก็บอกคนอื่นเสมอว่าเธอก็คือมนุษย์ต่างดาวเช่นเดียวกันครับและนี่คืออันดับที่เก้าของเราครับเอลิโอโทวะ อันดับที่แปดนิม
これに乗ればいい。
สาวน้อยตัวเล็กหัวฟ้าอีกคนหนึ่งนะฮะจากเรื่องโซลาโนโอโตชิโมโนะนะฮะ นิมเป็นแองเจิลลอยที่ถูกส่งมาเพื่อรับตัวนางเอกของเราอิคารอสกลับไปนะฮะแต่ด้วยเหตุผลบางประการนะครับจึงทำให้นิมต้องอยู่กับโทโมกินะฮะซึ่งเป็นพระเอกของเราอย่างถาวรเช่นเดียวกับนางเอกของเรานะครับโอ้โหจัดได้ว่าโชคดีจริงๆสำหรับพระเอกคนนี้ในอันดับที่แปดของเราครับนิมปุ อันดับที่เจ็ด ยูกิเมะ นางเอกสดใสวัยรุ่นหัวฟ้าจากเมือศูนย์ล่าปีศาจหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าจินโกกุเซนเซนูเบนั่นเองครับ ว่ากันด้วยเรื่องตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับยูกิเมะนั้นเป็นเจ้าหญิงหิมะซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากพระเอกของเรานูเบนั่นเองนะครับจากนายพรานที่กำลังจะทำร้ายเธอนะครับทำให้เธอตกหลุมรักนูเบตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะและคิดจะพาไปอยู่บนภูเขาด้วยกันแต่ทำไม่ได้นะฮะเธอก็เลยตัดสินใจมาอยู่ในสังคมของมนุษย์นะครับแล้วก็หาทางมัดใจนูเบไว้ให้ได้นะครับแม้ว่านูเบจะพยายามปฏิเสธเธอสักเท่าไหร่นะเนื่องด้วยความว่าปีศาจกับคนไม่สามารถอยู่ร่วมด้วยกันได้นะครับซึ่งมีหลายครั้งที่ทั้งคู่นะร่วมต่อสู้ด้วยกันเพื่อปกป้องเด็กๆในห้องเรียนของนูเบนะครับและสุดท้ายนะครับเขาก็แต่งงานกันครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนนะครับนี่คืออันดับที่เจ็ดของเราครับกับเจ้าหญิงหิมะยูกิเมะ อันดับที่หก โยชิโนะ สาวน้อยน่ารักหัวฟ้าจากชุดคลุมที่แสนจะน่ารักมีฮูดนะฮะจากเรื่องเดทอะไรนั่นเองนะครับ เธอก็คือวิญญาณดวงที่สองที่พระเอกของเราชิโดะช่วยเอาไว้นะครับ เธอเป็นเด็กสาวขี้อายใจดีถือตุ๊กตาที่เรียกว่าโยชินอนอยู่ตลอดเวลานะครับ และเธอก็จะพูดผ่านตุ๊กตาแทนตัวเองนะครับ มีความสามารถในการควบคุมน้ำในสถานการณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเหลวของแข็งหรือไอน้ำในบริเวณนั้นนะครับ และนี่คือสาวน้อยน่ารักในอันดับที่หกของเราครับโยชิโนะ อันดับที่ห้า ชิโนะคาฟุ อีกหนึ่งสาวน้อยหัวฟ้าตัวเล็กน่ารักจากเรื่องที่มีชื่อว่ารับน้องกระต่ายสักแก้วไหมคะ หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าโกชุมงวาอุซังิเดสกะว่ากันด้วยเรื่องของเธอคนนี้กันดีกว่านะครับ เธอคือหลานสาวของเจ้าของร้าน Rabbit House นะฮะ เธอเป็นคนพูดเสียงเล็กขี้อายและไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้านะครับ และบางครั้งเธอก็ออกอาการซึนเดเระอยู่บ่อยๆด้วยนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งนะฮะ ชื่อของเธอตั้งตามกาแฟที่มีชื่อว่าคาปูชิโน่นั่นเองนะครับ กับอันดับที่ห้าของเรานะฮะ ชิโนะคาฟุ อันดับที่สี่ซึคุมิเซชิโร่อีกหนึ่งสาวหัวฟ้ายอดฮิตอีกคนหนึ่งนะครับ จากเรื่องรักลวงป่วนใจหรือภาษาญี่ปุ่นที่มีชื่อว่านิเซโคย มาดูกันที่เรื่องย่อของสาวหัวฟ้าคนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับซุกุมิเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนซึ่งถูกส่งมาจัดการกับลาคุนะฮะซุกุมิเป็นเด็กกำพร้าซึ่งโดนเก็บมาเลี้ยงและได้รับการฝึกฝนจากนักฆ่าชั้นยอดนะครับซุกุมิดันรู้เรื่องเกี่ยวกับรักแรกของชิโตเกะและเธอคอยจับตาดูราคุเพราะดันเคยสัญญาเอาไว้นะฮะว่าจะปกป้องชิโตเกะแต่ว่าดันมารู้จักกับราคุมากขึ้นทำให้มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับและได้ฉายาว่าเสือดำหรือ Black Tiger นั่นเองนะครับและนี่คืออันดับที่สี่ของเราครับซุกุมิเซชิโร่ อันดับที่สามเลมอีกหนึ่งสาวหัวฟ้าผมสั้นในชุด maid ที่แสนจะน่ารักจากเรื่อง Re:Zero นั่นเองครับ เอามาทำความรู้จักกับสาวน้อยหัวฟ้าคนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเธอเป็นน้องสาวฝาแฝดกับลำนะครับคอยทำงานเป็นแม่บ้านดูแลปราสาทให้กับลอสเวลเช่นกันนะครับมีนิสัยความคิดความอ่านไม่ต่างจากพี่สาวของเธอเลยนะแต่เธอจะเก่งเรื่องงานบ้านงานเรือนมากกว่านะครับเธอให้ความเคารพกับนับถือกับพี่สาวของเธอเอามากๆเลยนะฮะและนี่คืออันดับที่สามของเรานะครับ เลม อันดับที่สองอายานามิเล อีกหนึ่งสาวนางเอกหัวฟ้าตลอดกาลนะครับจากเรื่องอีวานเกเลียนมหาสงครามวันพิพากษาหรือเรื่องที่มีชื่อว่า Neo Genesis Evangelion นั่นเองครับเธอก็คือเด็กคนแรกที่ถูกรับเลือกให้เป็นนักบินประจำอีวานศูนย์ศูนย์นะครับนิสัยของเธอนั้นจะไม่ค่อยแสดงอาการออกทางสีหน้าและอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับราวกับตุ๊กตาที่ไม่มีจิตวิญญาณนั่นเองนะฮะเธอเนี่ยมักจะคอยทำตามคำสั่งของอิกาลิเกนโดนะครับไม่ใช่ใครอื่นครับไอพ่อเกลียดลูกนั่นเองนะฮะ แล้วเมื่อเธอได้มารู้จักกับชินจินะครับไอ้เหี้ยชินจิมึงทำอะไร ทำให้เธอเริ่มเปิดใจกับชินจิและผู้คนรอบข้างมากขึ้นนะครับ เพราะว่าชินจิเห็นเธอมีความอบอุ่นที่เบาบางเหมือนกับคุณแม่ของเขานะฮะ ซึ่งที่แท้จริงแล้วเธอคือร่างโคลนของลิลิสนะครับ และมีตัวเธออีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งสร้างเอาไว้เป็นอะไหล่คือนักบินสำรองประจำอีวานนั่นเองครับ และนี่ก็คืออันดับที่สองของเรานะครับ กับอายานามิเล ในอันดับที่หนึ่งนะครับผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนซึ่งมีตัวละครสีฟ้าอยู่ในใจกันแล้วนะครับ มาคอมเมนต์บอกด้านล่างกันหน่อยดีกว่าครับว่าคุณชอบตัวละครตัวไหนกันบ้างนะครับ นอกเหนือจากในคลิปของผมนะฮะ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sho-onTV ด้วยนะครับ และรายการ Sho-on top สิบ คราวหน้าคุณอยากจะให้ผมจัด สิบ อันดับอะไรให้ดูอีกนั้น อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย